ทฤษฎีว่าใต้พีระมิดมีเมืองโบราณ สถานที่ที่ถูกพูดถึงมากที่สุดคือ มหาพีระมิดแห่งกีซ่า ที่เมืองกีซ่า ประเทศอียิปต์ หลายคนเชื่อว่าสิ่งที่เราเห็นบนพื้นดินอาจเป็นแค่ยอดภูเขาน้ำแข็ง ใต้ดินอาจมีอะไรใหญ่กว่านั้นมาก 1. อุโมงค์และโพรงใต้ดินจริงๆ มีอยู่ นักโบราณคดีพบว่า ใต้พีระมิดและบริเวณรอบๆ มี อุโมงค์ ห้องใต้ดิน ช่องทางลึกลับ หลุมลึก ในพีระมิดเองก็มีห้องใต้ดินที่ยังไม่รู้ว่ามีไว้ทำอะไร บางคนเรียกว่า ห้องที่สร้างไม่สำเร็จ หรืออาจเป็นห้องพิธีกรรม 2. ทฤษฎีเมืองใต้ดิน นักวิจัยบางกลุ่มเสนอว่า ใต้กีซ่าอาจมี เครือข่ายห้องใต้ดิน วิหาร ห้องเก็บความรู้ สิ่งก่อสร้างที่เก่ากว่าพีระมิด ทฤษฎีนี้เชื่อว่าอาจเป็นซากของอารยธรรมที่สูญหาย บางคนโยงไปถึงแอตแลนติสด้วย แม้ยังไม่มีหลักฐานยืนยัน 3. หลักฐานจากการสแกน มีการใช้เทคโนโลยีสมัยใหม่เช่น เรดาร์ทะลุพื้นดิน การวัดคลื่นไหวสะเทือน การสแกนอนุภาค โครงการอย่างสแกนพีระมิดพบช่องว่างขนาดใหญ่ภายในพีระมิด แต่ใต้พื้นดินยังสำรวจได้ยาก เพราะกลัวโครงสร้างพัง 4. เรื่องเล่าโบราณ ชาวอียิปต์โบราณเชื่อว่าพีระมิดคือประตูสู่โลกหลังความตาย บางตำราพูดถึง ห้องลับใต้ดิน เส้นทางสู่โลกวิญญาณ ที่เก็บความรู้ของเทพ มีตำนานเกี่ยวกับ Hall of Records ห้องเก็บความรู้ทั้งหมดของมนุษยชาติที่ซ่อนอยู่ใต้กีซ่า 5. ใต้สฟิงซ์ก็ถูกสงสัย บางคนเชื่อว่า ใต้มหาสฟิงซ์แห่งกีซ่า อาจมีห้องหรืออุโมงค์เชื่อมกับพีระมิด มีการตรวจพบโพรงบางส่วน แต่ยังไม่เคยเปิดสำรวจเต็มที่ แล้วนักวิทยาศาสตร์คิดยังไง นักโบราณคดีส่วนใหญ่บอกว่า มีอุโมงค์จริง มีห้องใต้ดินจริง แต่ยังไม่มีหลักฐานว่าเป็นเมือง อาจเป็นห้องพิธี ที่ฝังเรือศพ โครงสร้างรองรับพีระมิด เหมืองหินเก่า เมืองโบราณหรืออารยธรรมสูญหาย สิ่งที่น่าทึ่งที่สุดคือ หลังผ่านไปกว่า 4,500 ปี เรายังสำรวจพีระมิดได้ไม่หมด บางทีใต้เท้าเราตอนนี้อาจมีประวัติศาสตร์ที่ยังไม่ถูกเปิดเผยอยู่ ความลับที่นักโบราณคดีไม่ค่อยพูด ทั้งหมดนี้เกี่ยวข้องกับพื้นที่รอบ มหาพีระมิดแห่งกีซา ที่กีซา ประเทศอียิปต์ พีระมิดอาจเก่ากว่าที่เราคิด ตำราเรียนบอกว่าสร้างประมาณ 4,500 ปี แต่มีนักวิจัยบางกลุ่มเชื่อว่า อาจมีโครงสร้างเก่ากว่านั้นอยู่ก่อน โดยเฉพาะเมื่อดูจาก ความแม่นยำทางดาราศาสตร์ การกัดเซาะของหิน เทคนิคการก่อสร้างที่เหมือนคนละยุค ถ้าจริงอาจมีอารยธรรมก่อนอียิปต์ที่เรายังไม่รู้จัก นักโบราณคดีส่วนใหญ่ไม่ยอมรับ เพราะยังไม่มีหลักฐานพอ ร่องรอยน้ำที่ไม่ควรมี บริเวณ มหาสฟิงซ์แห่งกีซา มีรอยกัดเซาะเหมือนน้ำฝนหนัก แต่กีซาเป็นทะเลทรายมาหลายพันปี ทฤษฎีลึกลับบอกว่า สฟิงซ์อาจสร้างตอนอียิปต์ยังเป็นป่า อาจเก่าเป็นหมื่นปี ถ้าใช่ ประวัติศาสตร์มนุษย์ต้องเขียนใหม่ เทคโนโลยีที่ดูล้ำเกินยุค สิ่งที่ทำให้นักวิทยาศาสตร์งง หินหนักหลายสิบตัน ตัดได้เรียบ วางแนบกันระดับมิลลิเมตร จัดตำแหน่งตรงทิศเหนือแทบสมบูรณ์ เหมือนคนสร้างเข้าใจ ดาราศาสตร์ คณิตศาสตร์ รูปร่างโลก ในระดับสูงมาก บางทฤษฎีสุดโต่งถึงกับว่า อาจมีความรู้ที่สูญหายจากอารยธรรมโบราณ ห้องลับที่อาจมีบางอย่าง การสแกนพบช่องว่างในพีระมิด โดยโครงการสแกนพีระมิด แต่ยังไม่เปิดเข้าไปดู บางคนเชื่อว่า อาจมี สมบัติ มัมมี่จริง เอกสารโบราณ เครื่องมือแปลกๆ หรือบางอย่างที่เปลี่ยนความเข้าใจโลก เรื่องเล่าประหลาดของคนเข้าไปข้างใน มีนักสำรวจบางคนเล่าว่า รู้สึกเหมือนเวลาเพี้ยน เสียงสะท้อนแปลกๆ ความรู้สึกเหมือนถูกมอง เข็มทิศทำงานผิดปกติ นักวิทยาศาสตร์อธิบายว่า อาจเกิดจาก โครงสร้างหิน คลื่นเสียง สนามแม่เหล็ก แต่เรื่องเล่าก็ยังทำให้ขนลุกอยู่ดี ความเชื่อว่าพีระมิดคือเครื่องจักร ทฤษฎีลึกลับบางแนวเชื่อว่าพีระมิดไม่ใช่สุสาน แต่เป็นเครื่องสร้างพลังงาน เครื่องเก็บความรู้ ประตูมิติ แน่นอนว่ายังไม่มีหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ แต่ก็เป็นทฤษฎีที่คนชอบพูดถึงมาก
สิ่งที่ทำให้พีระมิดลึกลับจริง ๆ คือ เรารู้บางส่วน แต่ยังไม่รู้ทั้งหมด มันเหมือนกล่องปริศนาขนาดยักษ์ ที่มนุษย์ยุคโบราณทิ้งไว้ให้เรา และบางที ความลับที่น่ากลัวที่สุด ไม่ใช่สิ่งที่อยู่ข้างใน แต่คือ ใครกันแน่ที่มีความสามารถสร้างมัน
พีระมิดคือเครื่องสร้างพลังงาน ทฤษฎีนี้พูดถึง มหาพีระมิดแห่งกีซา ที่กีซาประเทศอียิปต์ บางคนเชื่อว่าพีระมิดไม่ใช่สุสาน แต่เป็นเครื่องจักรขนาดยักษ์ ฟังดูเหมือนหนัง แต่มีคนถกกันจริง ๆ นะครับ ทฤษฎีโรงไฟฟ้าโบราณ แนวคิดนี้บอกว่าพีระมิดอาจสร้างพลังงานบางชนิด เช่นไฟฟ้าหรือคลื่น เหตุผลที่เขาอ้าง รูปทรงพีระมิด ห้องภายใน วัสดุหินบางชนิด ตำแหน่งที่ตั้งใกล้แม่น้ำ แม่น้ำไนล์บางคนจินตนาการว่า น้ำใต้ดินไหลผ่าน สร้างแรงสั่น เกิดพลังงาน ห้องกษัตริย์กับหินพิเศษ ห้องของฟาโรห์ คูฟู สร้างจากหินแกรนิต หินชนิดนี้มีผลึกควอตซ์ซึ่งในปัจจุบันใช้ในอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ ทฤษฎีลึกลับจึงบอกว่า อาจเกี่ยวกับการสั่นสะเทือน หรือการแปลงพลังงาน พีระมิดกับเสียง นักวิจัยพบว่าภายในพีระมิดมีคุณสมบัติสะท้อนเสียงแปลกๆ บางคนจึงคิดว่าอาจใช้คลื่นเสียงเพื่อสร้างพลังงานหรือปรากฏการณ์บางอย่าง เหมือนเครื่องดนตรีขนาดยักษ์ เสาส่งสัญญาณ ทฤษฎีไซไฟอีกแนวคิดว่าพีระมิดอาจเป็นเสาส่งพลังงาน เครื่องสื่อสาร เครื่องนำทาง บางคนโยงไปถึงแนวคิดของนิโคลาเทสลาที่เคยทดลองส่งพลังงานไร้สาย แล้วความจริงคืออะไร นักโบราณคดีส่วนใหญ่บอกว่า ไม่มีหลักฐานเป็นเครื่องพลังงาน มีหลักฐานเป็นสุสานและสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ มีจารึกและวัฒนธรรมรองรับ สิ่งที่ทำให้คนคิดแบบนี้เพราะพีระมิดล้ำเกินยุค ยังมีปริศนาที่ตอบไม่ได้ คนเลยตีความไปไกล ทฤษฎีพีระมิดเท่ากับเครื่องพลังงาน คือ แนวลึกลับ แนวสมมุติฐาน feel หนังไซไฟ แต่ความจริงที่ยืนยันได้คือ เป็นสุสานฟาโรห์สร้างตามความเชื่อเรื่องชีวิตหลังความตาย ใช้ความรู้ดาราศาสตร์และวิศวกรรมขั้นสูง แต่เอาจริงนะ สิ่งที่น่าทึ่งที่สุดไม่ใช่พลังงานลึกลับ คือมนุษย์ยุคโบราณสร้างสิ่งนี้ได้ยังไง